บัดนี้ ต่อจากนี้ในหมวดมหาโพนมหาโพนแม่นดวงไม้ พันละนาป่าไม้ใหญ่ มหาโพนแม่นป่าไม้ทางเข้าเขตเขา
พามมันลุกแต่เศร้าในจ้าต่อพาลือสี ไล่วอนองค์มูนี้ให้บอกเที่ยวทางลันจนไปถึงเขตขาน หิมมาวันพระเวทอยู่พาลือสีบอกให้หู จะแจ้งสู่ประการ
พระฤาษีกล่าวตานสีบอกมาคามว่าต่อแต่นี้มีผู้พาเวทระวังขนังล้อม
มีแต่จอมเขาขันตันตานั้นนี้อนันตังเหมือนตือเต็มไปด้วยโงนหินนะ
พร้อมไปด้วยหอมหวยเหวเลิกเลียงละดามดูรังเป็นทางลามที่ด่านลงแดนไม่ ศาสตร์ในไฟไม่มาเสือมีมือมองมังมีนานาปราดดำดอกงูเรียมเรียบคาน
มีผีผู้ใหญ่หายหักษาลานแดนดวง ไผบ่เคยเที่ยวหลงอาจสิตายไว้มวย จิตผู้เขาเป็นมวย ละหาโซนแดนฟังวงกวงฟานมันมาประสงค์ใส่ซอกกินดินระยะวังงาน ละขาดผู้สัญจร
บ่มีคนเที่ยวทางจอดใส่สิเรือนใด มีแต่สาขาไม้ดอกไผ่วัน เหมือนหมอกมีนักเครือสอดเกี่ยวเกี่ยวทั่วดอกดังคาม
ไผไปเห็นกะมักคามควันสันสยดยอง มองบ่เห็นสุริโย เมืดมุนบ่เห็นแจ้งยิ้มมาพานบ่มีแหง ปาตาพีกะสึนซุ่มซุ่มหมู่ไม่ตาตองสูงสันมาซอสัน
ดูสังามเลือดลำหมอกว่าห้อยหำยามมาลมมาฟาดอ่อนโอนเย็นอยู่ ดูดังลมน้อมดาวตาวตื้ยเดียละดาดลูกข้าศาสตร์มวยมีแท้มากลาย
มีทั้งกกก้อยเกี่ยวแก้มกิ่งเครือมันลงนั้นมีทั้งรอแต่เยืดยาวเข้าเยิน เส้นความเดินลุงลานสมลอยดวงหลอคันแม่นคิดหอดสัว ให้ดูไม่หมู่แมง
มุมที่แม่งมุมที่นั้นสิเป็นบอนอากาศแจ้งเป็นทงสีลงเหลียงเป็นมาลงงงเองเรียบดงพนังคาน ภูมิสันฐานวางนั้นสิมีกวางหัวป่าล้อลงมาเรียบใจกินยาป่าขายุง
เออทุงกะบ่แม่นทุงแท้แต่เป็นป่าสาขา เสินพามเดินไปตูงฝ่ายทิศอุลอนสร้างทางมันมีหลายเส้น ข้ามลงปงลานภูมิสันฐานบอนยังยังแท้ว่าเยืดเงา
พอเมื่อจบบอนนั้นหรือสีพอแถลงไข ตาพามเลยลาไป จากพระฤาษีเทาเอาพระลาผลไม้นั่นยัดใส่ถุงลายพามกระบายเอาไม่ทอมาแล้วก็เล่าเดียน
โคกะเป็นโคกเงินตาพามยางจนเส สัตสะบัดไปสะบัดมาแข้งขากะงูโคง เม็ดเสดงลานดาวคิดเห็นเขามันเดินยางเอาเมียน้อยเนียบคาง มันแสนสั่นเวทนา
นี่ละนอ เพิ่นว่าตัน หาห่มบังตาปัสสราตัวดังหงมานกังบังไว้บ่ให้เห็น เว้นแต่ผัวเพิ่นได้บรรลุอรหันต์จึงบ่มัวเมากามสาเสืองกะเจงจอ
ปาซาโซนเฮานี่นั่นมัวเมาลอยกิเลสก็จังทุกขเวทโอ ขันเมาไหลตั้งแต่กาม อุปมาคือหลอกบัวอยู่ในน้ำป้าเต่าคอยตาเกียน มออาจปิ่นไม่โซ ฮับสุริโยไลอุปไมยคือพัมเท่า เอาเมียสาว มันแสนยาก ถือผู้ยิ่งสวงใส่ละจำให้ห่างเฮือน
หากบ่มีพวกเพื่อนเดินเปียวคนเดียวเที่ยวในหิมวันหกสิภาคพลอยเมืองวานและเห็นตา เตยตนส่วนสุนกิ่งคือ มันลายมันนอนดาดเกี่ยวสีหัววงดอกมืดมวง ดำ ฝูงตาลิงทนเท่าต้นเตียนเต้นใส่เที่ยวหากิน มากไม่ในดาว
ว่าลานหลวงนั่นละนา
สาธายโย
โอ้ โห
โอ้ยนอ
สา
เอาฟอ